สวัสดีครับผมช่างอ้นนะครับร้าน Jenny Service รามคำแหง ยี่สิบสี่ นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเซตค่าตัว Good Sim นะครับเป็นซิมปลดล็อกเครื่องนอกนะครับที่ติดล็อกขึ้นซิมไม่ถูกต้องนะครับหรือจะเป็นเครื่องไทยที่ติดล็อกเครือข่ายนะครับก็สามารถปลดล็อกได้เหมือนกันนะครับอ่ะตัวอย่างนะครับตัวนี้จะเป็นอ่า iPhone เจ็ด Plus นะครับ iOS สิบสามจุดหก นะครับ สามารถปลดล็อกได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่ตัวซิม อ่ะตัวนี้ยกตัวอย่างนะครับใส่ซิม เอ ไอ เอส นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องอเมริกานะครับเครื่องล็อกอ่าโมเดล แอล แอล นะครับ ใส่ซิมเข้าไปนะครับ อ่ะตัวเครื่องเด้งหน้าสวัสดีนะครับต้องเปิดใช้งาน ต่อ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อย นะครับตัวเครื่องก็จะขึ้นว่าซิมไม่ถูกต้องนะครับ ขึ้นล็อกแบบนี้นะครับสามารถปลดล็อกได้ด้วยตัว Good Sim นะครับเรามีจำหน่ายนะครับตัวนี้ นะครับ วิธีการปลดล็อกนะครับก็คือ เนี่ยครับเป็นซิมรองนะครับเป็นซิมประกบ นะครับตัวนี้เราแกะมาแล้ว นะครับวิธีการเซตค่านะครับเพื่อใช้งาน นะครับนำซิมที่จะใช้งานมานะครับอย่างเช่น เอ เอส True Move A เอ เอส เอ ไอ เอส True Move ดี แท็ก นะครับอ่า เอาซิมรองตัวนี้มานะครับเขาเรียกว่าซิมประกบนะครับใส่เข้าไป ก่อนนะครับถ้าเป็น iPhone หก เอส ถึง iPhone X นะครับ หรือ iPhone เอ็กซ์ เอส นะครับใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับแล้วก็ใส่ซิม เข้าไป นะครับ เสียบเข้าไปปกตินะครับ ตัวเครื่องจะเด้งหน้านี้มานะครับให้เราขึ้นหน้า Jenny Service Unlock นะครับ ให้เรากดไปที่ Edit ICCID นะครับ ค่า ICCID นี้นะครับผมจะทำการเซตเข้าไปอัตโนมัติในตัวนี้นะครับแต่ถ้าหากมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับยี่สิบตัวนี้ก็มี มีอัปเดตให้นะครับณปัจจุบันจะเป็นค่านี้นะครับกดส่ง หัวข้อนี้นะครับสำคัญกดหัวข้อที่เจ็ดนะครับ กดตอบรับ แล้วก็ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ กดเด้งซิมออกเบาๆนะครับ ขึ้นว่าไม่มีซิมนะครับกด กดใส่เข้าไปคืนปกตินะครับอ่า รอสักครู่นะครับตัวสัญญาณก็จะมาปกติอ่าเดี๋ยวผมลองปิด Wi-Fi ก่อน ครับ อ่า เอ เอส มาแล้วนะครับ ลอง สามจี สี่จี ปกตินะครับ เช็คยอดเงินได้ปกติ นะครับ เห็นไหมครับ อ่า อันนี้คือวิธีการเซตนะครับ หากใส่ หากเราเด้งซิมออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่แล้ว เด้งเข้าไปหน้าสวัสดีคืน แล้วก็ทำการ activate เครื่องปกตินะครับ ก็สามารถใช้งานได้กับเวอร์ชันปัจจุบันก็คือ สิบสามจุดหก นะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า หก เจ็ด นะครับ หรือจะมาหน้าร้านเอง ร้านอยู่ที่รามคำแหงซอย ยี่สิบสี่ นะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ